สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ลีกรองสเปนครับลาสพามาสเจอกับเลกาเนส เดี๋ยวเราไปพูดถึงทั้ง 2 ทีมกันครับ ถ้าให้พูดถึงตัวนักเตะเนี่ยสองทีมนี้ก็คงไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราเอาสถิติมาคุยกันดีกว่าครับ หลักๆแล้วเวลาคู่นี้เจอกันบ้านใครบ้านมันนะครับ3เกมหลังสุดเนี่ยเห็นได้ชัดเลยครับ ฝั่งที่เป็นเจ้าบ้านจะชนะ แล้วฟอร์มของลาสพามาสจริงๆ แล้วเวลาเล่นในบ้านพักหลังนี่ไม่ค่อยดีเลย ไม่ชนะมาแล้ว 6 เกมติดต่อกันถือว่าผลงานแย่มากในบ้านครับ แต่เกมล่าสุดบุกไปชนะบายาโดลิดทีมที่อยู่ในโซนจ่าฝูงมาได้นะบายาโดลิดอยู่อันดับ 3 ครับ ก็ถือว่าฟอร์มเนี่ยอาจจะกลับมาแล้วเรียกความมั่นใจในเกมนี้ได้แน่ๆ ส่วนทางฝั่งของเลกาเนสครับผลงานก็หนักไปทางเสมอซะส่วนใหญ่ เป็นทีมที่ไม่ค่อยแพ้ครับ 5 เกมหลังสุดเนี่ยไม่แพ้ใครเลยครับเสมอไป 3 ชนะไป 2 เวลาเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยก็ช่วงหลังๆ 3 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครด้วยนะครับมีชนะ 1 เสมอ 2 เพราะฉะนั้นวันนี้คิดว่าเลกาเนสน่าจะเหนียวกว่านะเป็นทีมเยือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะแต่ผมคิดว่าเกมนี้ออกเสมอได้เพราะว่าลาสพามาต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้น วันนี้ชอบไปที่เลกาเนสครับไม่น่าจะแพ้เต็มที่เสมอครับใครอยากร่วมสนุกกีฬาเล็กอยู่ใต้คลิปนี้นะครับกดไปพูดคุยสอบถามได้เลย หรืออีกวิธีหนึ่งครับก็ทัก LINE แอดไปคุยกันได้ @alpha88info ครับทักไปได้เลยครับ